พาคนรักไปศรีธัญญาค่ะ เรื่องราวของซุปตาในยุค เก้าสิบ อย่างดิฟบอยสเกลที่วันนี้ควงศรีภรรยาห่างกันถึง สิบแปด ปี เคลียร์ใจ เคยถูกเข้าใจผิดคิดว่าดิฟเป็นเกย์และทำไมคบกันแค่ หนึ่ง เดือนแต่งงานเลย พร้อมกับเผยเรื่องราวร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากกว่า แปด ปีค่ะ เมื่อต้นเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกือบจะต้องแยกทางกัน ถอดแหวนแต่งงานเก็บข้าวของเตรียมเลิก แล้วทำไมถึงทำให้จูงมือกันเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญา โดยทั้งหมดนี้ทั้งคู่ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มี พี เค ปิยวัฒน์ เป็กกี้ และอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกรนั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวก็เปิดใจค่ะว่าใช่ครับ เราน่าจะมีเคมีที่ตรงกันด้วยนะ หนึ่งคือเป็นนักร้องเหมือนกัน เห็นแล้วทำไมรู้สึกใช่เลยทันที โดนัทก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเจอกับพี่ดิฟไม่รู้ว่าเขาคือใคร เพราะว่าเกิดไม่ทัน ก็เจอกันครั้งแรกคิดว่าเขาเป็นเกย์แหละ สมัยก่อนเขาแต่งตัวไม่ใช่ลุคแบบนี้นะ เขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าเสื้อยืดฟิตๆ กางเกงขาสั้น แบบแค่เข่า และที่สำคัญกระเป๋าตังของเขานี่จะปักรูปเพชรเป็นผีเสื้อ แล้วก็เดินตูดบิดๆ เราก็คิดว่าเฮ้ยคนนี้เป็นเกย์แน่นอน ยิ่งไปดูไทม์ไลน์ถ่ายภาพกับดาราเยอะมาก เราก็งงสงสัยว่าเป็นช่างแต่งหน้าหรือเปล่า รู้ตอนที่เขาพูดว่ารู้จักไหมว่าเขาคือใคร ดิฟก็บอกเขาเนี่ยใช้คำพูดผิด พอบอกว่าจำได้ไหม พอรู้ว่าตอนนี้โดนัทก็เผยค่ะว่าเฉยๆเนี่ยตอนแรกคิดว่าเขาน่าจะมาหลอกแหละ เพราะว่าเราเหมือนกับว่ามีอคติกับคนมีชื่อเสียง แล้วเขาจะมายุ่งกับเราทำไม คิดกับเขาว่าเขาน่ะมาจีบแล้วก็ไป แล้วทำไมถึงตกลงกัน ดิฟบอกว่าตอนแต่งงานกันเขาอายุเพิ่งจะยี่สิบเอง แสดงว่าตอนนั้นน่ะดิฟจีบเราหนักมากถูกไหม ดิฟเขาก็เฉยๆนะครับคือธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่าที่ตกลงยอมแต่งงานเพราะว่าเขาเนี่ยหลอกไปต่างจังหวัด และเขาไปขอแต่งงานกลางรายการ แล้วเราเองปฏิเสธไม่ได้ เพราะ on air อยู่ แต่ถามว่าถ้ารายการไม่ on air เราก็น่าจะ say yes แหละ เพราะว่าเขาก็ขอแบบเซอร์ไพรส์ เราไม่อยากหักหน้าเขา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ หากใครที่อยากจะติดตามเพิ่มเติม สามารถติดตามกันได้ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์เลยค่ะ